สวัสดีค่ะ มาชวนเพื่อนทำชูโรส หรือปลาท๋องโก๋สเปนค่ะ เริ่มจากตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำ สามร้อย มิลลิลิตร น้ำตาลทราย สอง ช้อนชา เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็เนยจืดค่ะ ร้อยกรัม ต้มให้ละลายเลยค่ะ และให้เดือด พอเดือดแบบนี้แล้ว จะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม ผสมกับแป้งข้าวโพด สองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปในหม้อเลย แล้วคนจนกว่าแป้งจะสุกค่ะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะสุกและหมดผงแป้งแบบนี้ค่ะ ปิดไฟค่ะ พักให้แป้งคลายร้อน พอเอามือจุ่มลงพอไม่ร้อนค่ะ แล้วใส่ไข่ไก่สองฟอง ตีผสมให้เข้ากันค่ะ เอาตะกร้อมือมาทำแบบนี้ก็ติดหนึบหนักไปหมด อ้าว เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นพายาง ค่อยดีขึ้นมาหน่อย นวดจนกว่าจะเนียนค่ะ ต้องใช้ถุงบีบค่ะ หรือว่าหัวบีบด้วย แบบนี้ค่ะ ใครมีแบบไหนใช้แบบนั้นค่ะ หัวใหญ่ๆหน่อยนะคะ ถุงบีบก็เอาแบบซิลิโคนก็ดีค่ะ จะได้ซักและล้าง ใช้รอบต่อไปได้ แบบนี้ก็ดีค่ะ ใช้ครั้งเดียว ซื้อมาจะเป็นแพ็คๆอยู่ค่ะ ตักใส่ ได้ประมาณแบบนี้ค่ะ สองถุงครึ่ง สำหรับสูตรนี้นะคะ ในระหว่างนี้ก็ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันปาล์ม พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็บีบขนมลงไป ใช้กรรไกรช่วยตัดค่ะ ชูโรสแบบโฮมเมดค่ะ สามารถทำกินเองได้ที่บ้าน ที่มีขายตามตลาดก็มีนะคะ แต่เขามีเครื่องสำหรับใส่ปั๊มลงมา ง่ายค่ะแบบนั้น ถ้าจะทำกินเองทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ คนที่บ้าน request อยากกินชูโรสจิ้มนม ก็เลยต้องจัดให้หน่อย ชูโรส หรือปลาท๋องโก๋สเปน ใครๆก็ทำได้ค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฉันทำได้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละ